เปิดโปรไฟล์ ชาวเน็ตกำลังจับตามองอย่างหนักว่าจะเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หรือไม่สำหรับคู่ของนางเอกสาวคนสวยวิว วรรณันสนธิชัย กับนักแสดงหนุ่มรูปหล่อ แม็ค วีรคณิศร์ กานต์วัฒนกุล หลังมีภาพของทั้งคู่ออกไปทานข้าวอย่างแนบชิด สนิทสนมอย่างไรก็ตามเรื่องของความสัมพันธ์ว่าจะจริงหรือไม่ก็คงต้องรอให้สองนักแสดงออกมายืนยัน แต่ตอนนี้สนุจะขอพาทุกคนไปทำความรู้จัก แม็ค วีรคณิศร์ นักแสดงหนุ่มหล่อรูปร่างดีพร้อมดีกรีนักร้องเสียงดีจากเวที AF ทำความรู้จัก แม็ค วีรคณิศร์ คือใคร แม็ค วีรคณิศร์ กานต์วัฒนกุล ชื่อเดิมวีรดลหวังเจริญพร คือนักร้องนักแสดงชาวไทยปัจจุบันอายุ 35 ปีเป็นลูกชายคนที่สองของครอบครัว แม็ค วีรคณิศร์จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวรินทร์ประสานมิตรก่อน จะจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะอินทีเรียดีไซน์ สถาบันออกแบบนานาชาติราฟเฟิลกรุงเทพมหานคร เส้นทางบันเทิงของแม็ค วีรคณิศร์เริ่มต้นเข้าการบันเทิงจากการเข้าร่วมรายการ Reality True Academy Fantasy Season 6 โดยเขาได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ก่อน จะมีผลงานซิงเกิลแรกกับเพลงทางเลือก ในอัลบั้ม Debutants AF6 The Album หลังจากนั้นเขาก็มีผลงานเพลงออกมาต่อเนื่องอาทิเพลง กลายเป็นรัก ประกอบละครร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวงและเพลง รักที่มั่นคง ประกอบละครปีกมงกุฎ หลังจากนั้นแม็กก็มีผลงานมากมายทั้งงานเดินแบบถ่ายแบบพิธีกร รวมถึงงานแสดงโดยเขาเริ่มต้นเส้นทางการเป็นนักแสดงครั้งแรก ด้วยละครเรื่องเพลิงทะนงก่อน จะได้รับบทพระเอกเป็นครั้งแรกในละครเรื่องมักกะลีที่รักประคบคู่นางเอกดาวรุ่งหลิงหลิงศิริลักษณ์คองออกอากาศทางช่อง 3 แม็กมีผลงานละครออกมามากมาย เช่นเพลิงทะนง ไฟมาร ร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวง โดมทอง ปีกมงกุฎ สาบดอกสร้อยและมักกะลีที่รัก เป็นต้น เส้นทางความรักของแม็ก ย้อนกลับไปในปี 2555 แม็กเคยคบหาดูใจกับปุยฝ้ายณัฐพัฒน์นักแสดง และนักร้องจากเวที AF ทั้งคู่ครองรักกันนานกว่า 6 ปีแต่สุดท้ายก็ต้องเลิกรากันไป แม็กก็ครองตัวเป็นโสดอยู่นานกว่า 2 ปีก่อนที่เขาจะเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ คือไดไดนฤมาศอินฟลูเอนเซอร์สาวคนสวยทว่าความรักของแม็กก็ต้องจบลงอีกครั้ง ด้วยอายุของทั้งคู่ที่ห่างกันกว่า 8 ปี จึงมีปัญหาเรื่องทัศนคติกันบ้างแม้พยายามแก้ไข และปรับจูนกันเรื่อยมาแต่สุดท้าย ก็ต้องบอกลากันไปปิดฉากความรัก 3 ปีของแม็กลงเมื่อปี 2566 ที่ผ่านมา